สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับคุณครูฟางนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 2 เกี่ยวกับการสอนของเราแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะว่า คลิปนี้คุณครูฟางจะสอนเรื่องอะไรกันคะ
นักเรียนคะหน่วยที่1นะคะเรื่องของการดูแลของใช้ส่วนตัวค่ะวันนี้นะคะครูฟางจะมาสอนชั่วโมงที่2และชั่วโมงที่3นะคะในการดูแลเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและการจัดเก็บกระเป๋าและเอกสารส่วนตัวค่ะไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะพูดเรื่องอะไรก่อนค่ะ
นักเรียนคะก่อนอื่นที่เราจะไปดูแลและจัดเก็บของใช้ส่วนตัวของเรา คุณครูฟางขอทบทวนคลิปที่1เลยค่ะ คลิปที่1คุณครูฟางสอนแล้วใช่ไหมคะว่าของใช้ส่วนตัวของเรามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ อย่างแรกเลยคืออุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะ อย่างที่2ของเล่นค่ะ และอย่างที่3ก็คือ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะวันนี้นะคะคุณครูฟางจะมาอธิบายวิธีการดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของเราค่ะ ว่าเราจะมีวิธีการดูแลอย่างไร ให้มันสะอาดและใช้งานได้นานที่สุด เราจะได้ไม่เป็นภาระของผู้ปกครองไงคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะนักเรียนหนึ่งเลยนะคะขณะที่เราสวมใส่เราต้องระมัดระวังไม่ให้เสื้อผ้าเปื้อนหรือชำรุดหรือฉีกขาดเลยนะคะแต่ถ้าเวลาเราเล่นแล้วหรือเราทำกิจกรรมอะไรที่จะต้องสกปรกจริงๆนะคะเราก็จะต้องมีผ้ากันเปื้อนหรือเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะคะหลังที่เราสวมใส่แล้วเสื้อผ้าเปื้อนแล้วเราควรรีบทำความสะอาดเลยนะคะ ต่อเลยนะคะวิธีการดูแลเสื้อผ้า เราสวมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องนำเสื้อผ้ามาซักนะคะก่อนที่เราจะซักนะคะเราต้องสำรวจเสื้อผ้าก่อนว่ามีการชำรุดตรงไหนหรือเปล่าถ้าเสื้อผ้าชำรุดเราต้องไปซ่อมแซมนะคะนักเรียน และพอเวลาเราซักนะคะเราต้องแยกผ้าสีและผ้าขาวออกจากกันนะคะเราซักด้วยผงซักฟอกและล้างให้สะอาดและนำไปตากให้แห้งนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะของการดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก็คือพอเราตากเสื้อผ้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะผ้าแห้งแล้วเราก็ต้องจัดเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบนะคะโดยการเอามาพับนะคะและก็แยกชนิดของเสื้อผ้ากางเกงก็อยู่ส่วนกางเกงเสื้อก็อยู่ส่วนเสื้อนะคะวิธีการพวกนี้นะคะเป็นวิธีการดูแลเสื้อผ้าซึ่งเด็กๆทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะคุณครูฟางหวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วยการดูแลเสื้อผ้าของตนเองนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการดูแลเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของเรานะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนรู้จักคิดที่จะทำเนี่ยนักเรียนทำได้อยู่แล้วค่ะ ของพวกนี้นะคะเป็นของสำคัญนะคะ ก็คือการดูแลของใช้ส่วนตัวของเรานะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆรู้ที่จะทำนะคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้ว แค่เด็กๆต้องมีความขยัน นะคะ และรู้จักหน้าที่ของตนเองแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนนะคะ เด็กๆทุกคนมีกระเป๋านักเรียนใช่ไหมคะ ครูฟางก็จะมาบอกวิธีการดูแลจัดเก็บกระเป๋านักเรียนของนักเรียนนะคะ เพื่อให้มันอยู่ได้นาน และไม่เป็นภาระผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าถ้ากระเป๋านักเรียนเนี่ยใช้ได้นานเนี่ยผู้ปกครองก็จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อย มันก็ไม่เป็นภาระของผู้ปกครองนะคะ ลำดับแรกเลยนะคะก็คือการจัดเก็บเครื่องเขียน เด็กๆรู้จักเครื่องเขียนใช่ไหมคะ เครื่องเขียนก็จะมีดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด ปากกา ใช่ไหมคะ พวกนี้แหละค่ะ ก็คือเครื่องเขียน เด็กๆก็ต้องจัดเก็บไว้อยู่ในกล่อง หรือในถุงผ้า หรือในส่วนที่เด็กๆเอาเก็บไว้รวมกัน เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้งานนะคะ แล้วมันก็จะได้ไม่ต้องไปอยู่ในส่วนต่างๆของกระเป๋านะคะ ต่อไปอันดับที่2ก็คือการจัดเก็บหนังสือใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะมาโรงเรียนเราจะต้องจัดตารางเรียนใช่ไหมคะ ทุกวันเราจะต้องจัดตารางเรียนนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องหอบหนังสือมา เยอะมากเกินไปนะคะ กระเป๋าเราจะได้ไม่หนัก นักเรียนจะต้องรู้จักจัดเก็บ หนังสือของเรานะให้เป็นหมวดหมู่นะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งสำคัญเลยอันดับที่3เลยนะคะ ที่ครูฟางขอย้ำเลยก็คือการทำความสะอาดค่ะ เราจะต้องทำความสะอาดกระเป๋าทุกวันนะคะ เพื่อไม่ให้มี เชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกหรือสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปในกระเป๋าของเรานะคะ เด็กๆจะต้องเก็บกระเป๋าของเรานะคะ ให้สะอาดอยู่ทุกวันนะคะ โดยนักเรียนจะต้องเคลียร์เศษกระดาษ เศษยางลบ เศษอะไรพวกนี้ค่ะ ที่มันอยู่ในกระเป๋า เศษลูกอม เศษขนมอะไรที่เด็กๆอาจจะแอบเก็บไว้ในกระเป๋านะคะ ออกทุกวันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการนำสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นมดแมลงสาบเนี่ยค่ะ เข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักทำความสะอาดทุกวันนะคะ เด็กๆทำแค่นี้เองค่ะ กระเป๋านักเรียนนะคะก็จะสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ
เรื่องต่อไปนะคะที่ครูฟางจะสอนก็คือ เอกสารส่วนตัวค่ะนักเรียน เอกสารส่วนตัวของเรานะคะ แบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือเป็นเอกสารที่จะต้องพกติดตัวนะคะ อย่างเช่น บัตรประชาชนนะคะ 2. บัตรประจำตัวนักเรียนนะคะ 3. บัตรโรงพยาบาลหรือบัตรประกันสุขภาพนะคะ เอกสารพวกนี้นะคะจะแสดงตัวตนว่าเราเป็นใครนะคะ เด็กๆจะต้องพกติดตัวไว้นะคะ เอกสารประเภทที่2นะคะ เป็นเอกสารที่ไม่จำเป็นจะต้องพกติดตัวไว้เลยนะคะ ก็คือสมุดบัญชีธนาคาร หรือว่าสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ 2. เอกสารแสดงผลการเรียนค่ะ 3. ใบเกิดหรือสูติบัตรนะคะ เอกสารพวกนี้เป็นเอกสารสำคัญนะคะ เด็กๆจะต้องเอาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ ไม่ควรมาพกติดตัวไว้นะคะ เพราะว่าถ้าหายเนี่ย เอกสารพวกนี้เราจะต้องไปแจ้งความนะคะ และส่วนวิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวนะคะ พวกบัตรประชาชน บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรโรงพยาบาล หรือบัตรห้องสมุด เอกสารที่เราต้องพกติดตัวไว้นะคะ นักเรียนจะต้องเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋านักเรียนให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรวางเกะกะ หรือว่าเอาไปสอดไว้ที่ไหนนะคะ พวกสมุดบัญชีธนาคารนะคะ ก็จะต้องใส่ซองที่เป็นซองไว้สำหรับใส่สมุดบัญชีธนาคาร และเก็บเอาไว้ที่บ้านให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพวกสูจิบัตรหรือทะเบียนบ้านนะคะ เอกสารพวกนี้นะคะควรใส่ซองและระบุเอาไว้ด้วยนะคะ ว่ามันคือเอกสารอะไรไว้ที่หน้าซองนะคะ ส่วนเอกสารแสดงผลการเรียนนะคะ เราก็จัดเก็บใส่แฟ้มแล้วก็เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ป้องกันการสูญหายนะคะ วิธีการจัดเก็บนะคะครูฟางรู้ว่าเด็กๆทุกคนทำได้อยู่แล้ว แล้วเด็กๆทุกคนอย่าลืมทำกันนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับชั่วโมงที่ 2 และชั่วโมงที่ 3 ค่ะ เกี่ยวกับการดูแลเสื้อผ้านะคะ เครื่องแต่งกาย การดูแลกระเป๋านักเรียน การจัดเก็บเอกสารส่วนตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียน แค่นักเรียนรู้จักที่จะทำแค่นั้นเองค่ะ แค่นักเรียนฟังแล้วก็ทำนะคะ แค่นั้นเองไม่ได้ยากเลย นักเรียนจะต้องรู้จักรับผิดชอบของใช้ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ให้มีความเรียบร้อยและปลอดภัยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น ของฝากประจำคลิปของเรานั่นเองนะคะ ในท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูฟางขอฝากแค่เรื่องการทำใบงานแค่นั้นเองค่ะ ใบงานที่ 1.2 นะคะ ใบงานที่ 1.2 นะคะ ว่าด้วยเรื่องของการดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ แค่นักเรียนนะคะ เขียนผังมโนทัศน์นะคะ เกี่ยวกับการดูแลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายขณะสวมใส่และหลังสวมใส่ เขียนลงไปในใบงานที่ครูฟางให้ไปเลยนะคะ และนักเรียนก็เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ครูฟางอยากให้นักเรียนนะคะทำให้เสร็จนะคะ ในวันที่ครูฟางลงคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะทำใน คลิปต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนทำงานไม่เสร็จนะคะ นักเรียนก็จะพอกไปเรื่อยๆ พอกไปเรื่อยๆค่ะ งานนักเรียนก็จะไม่เสร็จ นักเรียนก็จะช้าขึ้นนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คุณครูฟางขอฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบ้านวิชาครูฟางหรือวิชาอื่นๆนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะทำให้เรียบร้อยนะคะ เราต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองนะคะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ